เศรษฐาคนปากฆ่าตัว จุดไฟเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทถ้วนหน้าคนอายุ 16 ปีไว้กองหนึ่งนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีจากระยะเวลาที่ผ่านมานะครับจากระยะเวลาที่ผ่านมา 2 เดือนนะครับที่เป็นรัฐบาลมาโดยนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับคนที่ชื่อนายกรู้สึกว่าเหมือนจะปากไวไปนิดนึงนะครับปากไวแล้วก็การที่ออกมาพูดอะไรเนี่ยโหเป็นประเด็นและจุดประเด็นและที่สำคัญว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไปตีความและที่สำคัญมันจะรุกรามไปใหญ่โตอย่างล่าสุดนี้นะครับที่ออกมาก็คือเรื่องของเงินดิจิตอลแถมไม่พอล่าสุดนี้จะมีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการอีกแต่ที่แน่ๆนะครับเงินเดือนข้าราชการขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังขึ้นอยู่ก็คือ สินค้าราคาทั่วๆไปเดี๋ยวเราไปฟังตรงนี้ครับจุดไฟเรื่องเงินนะครับ 10,000 บาทถ้วนหน้าอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับไว้กองหนึ่งไฟยังไม่ทันดับเลยนะครับมีแต่ ลามลุกนะครับส่งฟันขโมงคุมเมืองแต่นายกรัฐมนตรีที่ว่าชื่อเศรษฐาเนี่ย มันมือนะครับจุดขึ้นใหม่อีกกองแล้วเรื่องแรงงานขั้นต่ำและเงินเดือนข้าราชการ ถึง เจ้าหน้าที่ของรัฐ พูดเรื่องเงินออกไปเท่านั้นแหละนะครับบรรดาข้าราชการและชนชาวแรงงานเข้าตำราฟังไม่ได้สับจับไปทึกทักกินกัน กันขนาดใหญ่ก็คือว่า บรรดาข้าราชการและก็แรงงานคือสิ่งที่ข้อมูลที่ออกมาถูกไหมให้สัมภาษณ์ออกมาเนี่ยนะครับ เป็นการศึกษานะครับบอกว่าศึกษากำลังให้ไปศึกษาดูแต่อย่างที่บอกว่าข้าราชการและคนแรงงานน่ะทึกทักเอาก่อนเลยโอ้โหกันเป็นขนาดใหญ่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกฟ้างฝางและพูดกันออกไปนะจากนายกรัฐมนตรีให้สำนักงบประมาณและกระทรวงแรงงานเนี่ยไปศึกษาเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและการขึ้นเงินเดือนข้าราชการรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ขนาดไหนอย่างไรแต่ข่าวที่พึบออกไปเป็นทางเดียวกันว่า ครับก็คือให้ไปศึกษาแต่ข่าวที่ออกมามันเป็นแบบนี้นะครับรัฐบาลจะปรับขึ้นค่าแรงและเงินเดือนข้าราชการโอ้โหเป็นไงล่ะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ผิดแต่มันยังไม่ใช่เป็นแค่ให้การศึกษาเป็นไปได้เท่านั้นแต่การที่ทึกทัก เป็นจริงกันไปหมดแล้วว่าต้นปีรัฐบาลจะปรับนะครับเงินอัตราเงินเดือนของข้าราชการและขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ก็วินาศสิครับท่านนายกรัฐมนตรี วิชาการ วิชาการขายการตลาดว่าด้วยเทคนิคการปั่นยอดซื้อขายคอนโดกระตุ้นให้ลูกค้าแห่มาจองด้วยเกรงว่าถ้าช้าเขาจะปรับราคาขึ้นแบบนี้มันพอทำได้แต่กับตลาดสินค้าเครื่อง กับตลาดสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่ชีวิตประจำวันของชาวบ้านจะต้องซื้อต้องกินต้องใช้ พอได้ยินข่าวขึ้นเงินเดือนข้าราชการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นแหละครับโอ้โหขึ้นจริงๆไม่จริง ขึ้นจริงไม่จริงขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่ไม่รู้แหละนะครับตลาดค้าตลาดขายพากันฉวยโอกาสขยับตัวขึ้นราคาสินค้าขึ้นไปรอก่อนแล้ว พอขึ้นจริงๆก็ขยับราคาตามไปกระทืบอีกกระรอกนี่แหละครับคือถึงที่บอกว่าวันนี้การที่จะขึ้นราคา แรงงานขึ้นราคาข้าราชการขึ้น ราคาขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นค่าแรงข้าราชการสิ่งที่จะขึ้นก่อนก็คือสินค้านะครับตอนนี้สินค้าขึ้นไปหมดแล้วครับแต่เงินเดือนข้าราชการยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็แรงงานขั้นต่ำยังไม่ขึ้นแต่ทุกอย่างตอนนี้ขึ้นไปหมดแล้วนะครับสรุปเงินเดือนค่าแรงขึ้นหนเดียวแต่สินค้าอุปโภคบริโภคขึ้น2หนถ้าทั้งเงินเดือนทั้งค่าแรงยังขึ้นไม่ได้ก็หวังแต่เพียงว่าราคาสินค้าที่ขึ้นไปรอดักหน้ามันจะลดลงพ่อค้าหน้าโง่มีแต่คนที่โง่ฝ่าพ่อค้าก็ยังมีคือคนที่คิดว่าเขาจะลดนั่นแหละนี่แหละครับก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าวันนี้ เราพูดได้เลยนะครับว่าร้านค้าร้านตลาดร้านทั่วไปเนี่ยนะครับไปโทษ modern trade ใหญ่ๆนะครับไปโลดร้านค้าเหล่านี้บอกอุ้ย ทำให้ร้านค้าเหล่านี้ตายถ้าเราไปเทียบกันจริงนะสำหรับผมใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆก็อยากจะอุดหนุนร้านค้าหมู่บ้านนะ อยากจะอุดหนุนร้านค้าหมู่บ้านแต่ไปดูราคาร้านค้าหมู่บ้านนะพูดเกลือไปดูร้านค้าหมู่บ้านกันในเซเว่นเซเว่นถูกกว่า แล้วคำถามคือผมจะซื้อในร้านค้าหมู่บ้านเพื่ออุดหนุนร้านค้าหมู่บ้านทำไมอันนี้คือ ชีวิตจริงๆและชีวิตประจำวัน พูดแล้วนึกถึงสมัยยิ่งลักษณ์หาเสียงเธอตะโกนบอกว่าลดรายจ่ายแล้วกระชากรายได้พ่อแม่พี่น้องขึ้นมาตอนนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทำแล้วแต่ไม่ใช่การลดรายจ่ายนะหากแต่กำลังใช้เรื่องของขึ้นเงินเดือนข้าราชการกระชากรายจ่ายนะพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเศรษฐานี่ <coughs> ให้ร้องเรียกลูกค้าเข้าร้านตามตลาดสดผมว่าตรงสเปคเหมาะปากไวดีแต่การมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่ว่าเศรษฐาไม่เก่งนะ หากแต่งานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่สเปคของนายเศรษฐาเขาทำพังมากี่เรื่องแล้ว กับ ฟาร์มเป็นคนปากไวนี่นะเรื่องแจก 5.6 แสนล้านบาทนั่นก็เรื่องหนึ่งผมศึกษามาหมดแล้วไม่มีปัญหาทำได้เลยแล้วเป็นยังไงล่ะตอนนี้ไม่มีใครห้ามแล้วนี่มีแต่ยุแต่กล้าซะที่ไหนล่ะคือตอนนี้ก็จริงๆครับช่วงแรกๆก็มีคนออกมาคัดค้านตรงนี้คนเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคุกแน่นอน10 พฤศจิกายนเห็นบอกว่าจะแจงหมดแจงเรื่องแจก หรือแจงเรื่องจะติดคุกกันหมดก็แจงให้มันชัดๆนะและนี่จะมาพูดเรื่องเงินเดือนเรื่องค่าแรงคุ้มๆเครือๆแบบนี้ตดหลอกหมาแต่หารู้ไหมว่าเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการนั้นมันไวกว่าเบนซินและร้ายฝ่าสสคุกคามทางเพศเพราะมันทำให้ผักหญ้า ข้าวปลาอาหารขึ้น ราคากันพึบพับเป็นนายกรัฐมนตรีมือใหม่ไม่เป็นปัญหาแต่การที่จะมาเป็นนักบริหาร ในการเมืองแล้วไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ของการเมืองเรื่อง การขึ้นเงินกับราคาสินค้าว่ามันสัมพันธ์ในเชิงผกผันที่อ่อนไหวขนาดไหนนั่นผิดมหันต์ของเพื่อไทยหรือของนักโทษเทวดาก็ไม่รู้นะ และโชคร้ายของนายเศรษฐาที่มาเป็นในตำแหน่งที่คุณเป็นไม่ได้คือตำแหน่งผู้นำบริหารประเทศ มันเป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการที่ผู้นำประเทศไม่ควรแพร่งพรายร่วงหน้าอย่างยิ่งคือเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการเพราะการขึ้นเงินเดือนข้าราชการมันคือการอนุญาตให้พ่อค้าแม่ขายขึ้นราคาสินค้าโดยอัตโนมัติเอามาพูดโพ่งๆแค่ว่าให้ศึกษาความเป็นไปได้ก็พูดไม่ได้รัฐบาลต้องสั่งเป็นการภายในและเป็นเรื่องลับมาก จะให้ข่าวแพร่งพรายหลุดไปถึงหูสื่อไม่ได้เลยศึกษาหรือไม่ศึกษาไม่มีใครแยกแยะใครควรหลอก นะครับ ศึกษาหรือไม่ศึกษาไม่มีใครแยกแยะใครควรหลอกมีแต่นะครับฟังปุ๊บสรุปปั๊บรัฐบาลจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการเศรษฐาคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยไม่เคยฟังอดีตนายกรัฐมนตรีสมัครบอกหรือว่าเรื่องเงินเดือนของข้าราชการห้ามเอามาพูดก่อนจนฝ่าจะทำแล้วเสร็จแล้วประกาศวันไหนค่อยแถลงล่วงหน้าสัก1วันสมมติแถลงเช้าวันที่29ตุลามีผลปุ๊บ1พฤศจิกายนแบบนี้เพราะพ่อค้าไม่ได้ทันได้ฉวยโอกาสขึ้นราคาไปดักหน้ารอแต่นี่เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีมากี่เดือนขี้เกียจนับบอกได้แต่เพียงว่านอกจากขโมงโฉงเฉงไม่เป็นเนื้อเป็นหนังในเนื้องานรัฐบาลใหม่เพียงเกาะงานเก่าที่รัฐบาลลุงตู่ทำเอาไว้ได้กินไปวันๆนายกเศรษฐามี2เรื่องที่เด่น1คือปากไวจนคนไทยฉนวนกาซาจะตายกันหมด2คือผานเงินไวมาไม่ทันไรจะแจก 5.6 แสนล้านจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการแต่2รายการนี้งบประมาณปี 2568 ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย ให้รัฐบาลเศรษฐาเอาไปแจกสนองนโยบายในการหาเสียงแจกคนละหมื่นขึ้นเงินเดือน ปริญญาตรีสตาร์ท 25,000 ค่าแรงวันละ600และอีกเยอะแยะมากมายแค่นี้แทบจะหมดแล้ว แล้วมีใครตาทิพย์เห็นบ้างว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาเศรษฐามีผลงานสร้างรายได้เข้าประเทศที่เป็นจับต้องได้ มีแต่การลงทุนในโครงการ EEC นะครับของรัฐบาลลุงตู่ทำมีรายได้ในการท่องเที่ยวจากที่รัฐบาลลุงตู่ได้บุกเบิกเอาไว้ตอนปลายโควิดแต่เมื่อหันไปดูในด้านการถลุงเงินโอ้โหจะตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญเบ็ดเสร็จไม่ต่ำฝ่า 30,000 ล้านบาท จะแจกดิจิตอลโทเค็น 5.6 แสนล้านต้องลงทุนอีกไม่รู้อีกกี่หมื่นล้านทำแอปใหม่โครงข่ายและระบบใหม่ๆเพื่อดูดเอาข้อมูลคน 56 ล้านคนมาเป็นสมบัติพรรค และจะต้องสร้างนะครับงบผูกพันเพื่อเสนอนโยบาย หาเสียงอีก 3-4 ปีจากที่ต้องเอาเงินงบประมาณในอนาคตมาแจกก่อนหน้าตอนนี้และยังจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการทั้งหมดทั้งระบบนะครับของประเทศอีกต้องใช้งบประมาณเพิ่มอีก ปีละกี่หมื่นกี่แสนล้านสำนักงบประมาณกำลังคำนวณ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเหมาลำและเช่าโรงแรม5ดาวที่อิสราเอลให้คนงานนับพันคนพักนอนรอเที่ยวบินมารับรายการนี้อีกเท่าไหร่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับยังปิดเงียบอยู่และคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ยังจะต้องบินเหมาลำทำสถิติเดินทางไปเยือน ไปประชุมตามประเทศต่างๆแข่งกับยิ่งลักษณ์อีกฝ่าจะจบนะครับคอร์สนายกรัฐมนตรีหุ่นก็จะกี่ร้อยล้านก็ยังบอกไม่ได้ แล้วไหนล่ะ รายรับของประเทศที่ไม่เกี่ยวกับภาษีของตูนะ ผมถึงบอกว่าวินาศไงล่ะสินค้าส่งออกนะผลิตได้ส่งได้แต่ไหนล่ะคนซื้อเมื่อประเทศผู้ซื้อไม่มีซึ่งเขาก็ย่ำแย่กันไปหมดผลจากสงครามยูเครนรัสเซียและสงครามยิวปาเลสไตน์แล้วเราผลิตได้จะเอาไปขายใครสินค้ามันก็ล้นสต็อกเมื่อล้นสต็อกต่อให้แจกคนละ 20,000 บาทแล้วหวังว่าเงินนั้นจะไปหมุน4รอบ5รอบนะครับฉุดการผลิตการบริโภคให้โตขึ้น 5% นั้น ต่อมลูกหมากโตมันพอจะไปได้แต่ว่า GDP โต 5% นั้นไปกินขนมและอาบน้ำโรยแป้งนะครับรูสะดือนอนตอนหัวค่ำเผื่อฝันจะเป็นจริง ปากซ้ำวจีกรรมประนามปาเลสไตน์นะครับปักคาใจเอาไว้ถึงวันนี้แล้วนี่วจีกรรมปากไวทำให้ชาวบ้านจะต้องซื้อของแพงจากการพูดหวังหาเสียงเรื่องของการขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกเงินเดือนข้าราชการนั้นจะขึ้นก็ขึ้นไปไม่มีใครว่าแต่ผมหมายถึง พร้อมจะขึ้นวันไหนแล้วค่อยพูดไม่ใช่พูดล่วงหน้าเป็นเดือนๆแบบนี้ข้าวของจะแพงขึ้นล่วงหน้ากันไปก่อนเงินเดือนที่จะขึ้นจะกลายเป็นขึ้นให้กับพ่อค้าแถม ชาวพาราก็ไม่ใช่ข้าราชการพลอยซวยไปด้วยพูดกันตรงๆนะนายกรัฐมนตรีเศรษฐานี่ไม่มีออร่าเอาเสียเลยเท่าที่ดูและฟังในเวทีนานาชาติเขาให้ราคาระดับนายกหุ่นเชิดทักษิณเพราะถ้าไม่ใช่จะไม่ปล่อยให้นักโทษทักษิณอยู่เหนือกฎหมายเช่นนี้โดยรัฐบาลก็อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันทางกฎหมายจะไม่สร้างความเหลื่อมล้ำโดยปล่อยให้นักโทษทักษิณนอนรอเยี่ยนสวีทในขณะที่นักโทษคนอื่นนอนคุกเศรษฐาจึงมีน้ำหนักใน การยอมรับจากนานาชาติอยู่ในระดับหุ่นเชิดทักษิณต่างกับนายกที่ชื่อประยุทธ์ประนามว่าเผด็จการแต่เผด็จการประยุทธ์กับมีออร่านานาประเทศยอมรับและให้เกียรติให้ความสนิทสนมคบหาชื่อเสียงอยู่ในระดับนายกอินเตอร์คนหนึ่งเพราะอะไรเพราะเผด็จการอย่างนายกประยุทธ์ทำให้นานาชาติเข้าใจได้ว่าเผด็จการอย่างประยุทธ์ใช่ประชาธิปไตยแท้ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยอุปโลกอย่างทักษิณและพวกหุ่นเชิดที่ผมร่อนเศษดินเศษหินเพื่อให้เหลือทองคือเศรษฐาอย่าเข้าใจว่าตำหนิหรือ เข่นฆ่านะเพราะผมรู้เศรษฐาชอบโผงผางว่าจริงใจจริงไหมท่าน นี่คือข้อมูลที่มีการนะครับเอามาวิเคราะห์กันอย่างที่บอกว่าเราก็มาฟังวิเคราะห์ในมุมหลายๆมุมแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสิ่งหนึ่งที่จริงก็คือนายกเศรษฐาเป็นคนปากไวแบบนั้นจริงๆนะครับล่าสุดนี้ลองไปดูครับว่าของขยับกันขึ้นราคากันพึบพับพึบพับไปหมดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคนฟังนะครับระดับคนฟังหรือเป็นนักข่าวก็จะเข้าใจศึกษา ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ศึกษาว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปศึกษาให้เหมาะสมแต่คำว่าศึกษาของประชาชนที่รับรู้นะไม่ได้รับรู้ว่าศึกษาขึ้นแน่ๆนะครับพอขึ้นแน่ๆปุ๊บข้าวของก็ขึ้นและนะครับ เขาจะฟังว่าศึกษาก็จริงแต่นะครับคนที่ฉวยโอกาสคือพ่อค้าทั้งหมดจะฉวยโอกาสขึ้นทันทีและสุดท้ายเดี๋ยวค่อยดูนะครับก็จะมีออกมาอีกว่าเนี่ยนะครับ เข้าโมเดิร์นเทรดหมดเข้าห้างใหญ่หมดอะไรหมดนะครับทั้งที่ตัวเองไปขึ้นราคาและก็อย่างบอกอย่างก็ต้องยอมรับนะว่ากระทรวงพาณิชย์เองก็ไม่สามารถควบคุมร้านเล็กๆร้านน้อยๆอย่างนี้ได้ส่วนใหญ่จะควบคุมโมเดิร์นเทรดใหญ่ๆได้ นี่คือกลไก ของประเทศนี้จริงๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ